กรมควบคุมโรคแจ้งเตือนความเสี่ยงของโรคพิษสุนัขบ้าที่อาจทำลายชีวิตแนะนำให้ผู้ถูกสุนัขกัดหรือแมวกัดรีบไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทันทีอย่างไรก็ตามแม้จะมีวัคซีนบางกรณีก็อาจเกิดผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสงสัยและต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ในช่วงที่ผ่านมากรมควบคุมโรคได้รับรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าพบเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์รวมทั้งผู้ป่วยที่ถูกสัตว์กัดข่วนหรือเลียบาดแผลทำให้เกิดการเฝ้าระวังในพื้นที่เสี่ยง 11 แห่งซึ่งประกอบด้วยแขวงหนองบอนเขตประเวศแขวงดอกไม้เขตประเวศและอื่นๆขณะนี้ยังไม่มีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าแต่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้ติดตามผู้สัมผัสสัตว์ทุกคนที่ยืนยันมีอาการของโรคให้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหลังสัมผัสโรคเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อ จากการเฝ้าระวังของกรมปศุสัตว์พบว่าประเทศไทยมีการติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ 204 ตัวในปี 2568 โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ขณะที่จากการเฝ้าระวังของกรมควบคุมโรคพบผู้เสียชีวิต 7 คนจากโรคพิษสุนัขบ้าโดยสาเหตุหลักคือการไม่ไปพบแพทย์และไม่ฉีดวัคซีนหลังสัมผัสโรค ดังนั้นผู้ถูกสัตว์กัดข่วนหรือเลียบาดแผลควรเร่งดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ล้างแผลด้วยน้ำและสบู่นาน 10-15 นาทีใช้ยาฆ่าเชื้อคุมสัตว์ไว้จนแสดงอาการอย่างน้อย 10 วันและรีบพบแพทย์เพื่อประเมินความจำเป็น ในการฉีดวัคซีนให้ครบชุดอย่างไรก็ตามหากปล่อยให้สัตว์แสดงอาการแล้วจะไม่สามารถรักษาได้ ประชาชนไม่ควรตื่นตระหนกแต่ควรเฝ้าระวังสัตว์ที่มีพฤติกรรมผิดปกติเช่นกัดสิ่งของวิ่งเพ่นพ่านหรือเซื่องซึมซุกตัวในที่มืดปากอ้าลิ้นห้อยและสีแดงคล้ำน้ำลายไหลตัวแข็งหรือขาอ่อนเปลี้ยเดินโซเซเป็นต้น หากพบเห็นให้รีบกักสัตว์และแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่เพื่อตรวจสอบหากสัตว์ตายและพบเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าผู้ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนจะได้รับวัคซีนประมาณ 4-5 ครั้งในขณะที่ผู้ที่เคยได้รับวัคซีนจะได้รับวัคซีน 1-2 ครั้งผู้เลี้ยงสุนัขและแมวควรนำสัตว์ทุกตัวไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปีเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้สัตว์เลี้ยงและป้องกันการแพร่เชื้อสู่คนหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร 1422